ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องปัญหาและความผิดพลาดในการสร้างบ้านนะครับ ผมจะรับงานสร้างบ้านเป็นงานบ้านๆอยู่แถวอุดรธานีนะครับ มีทั้งบ้านทรงปั้นหยาทรงโมเดิร์นทรง จั่วนะครับ ก็หลากหลายรูปแบบนะครับ ทีนี้ งานสร้างบ้านนะครับ อย่างที่ผมเคยพูดไปนะครับ เรื่องขั้นตอนการสร้างบ้านมันมีหลากหลายมากนะครับผม เป็นร้อยพันอย่างนะครับ แต่ว่าทีนี้บางครั้งบางทีเนี่ยมันก็จะมีเรื่องผิดพลาดบ้างนะครับ คือทางเจ้าของงาน ก็สามารถทักท้วงได้นะครับ ผมก็บางทีมันอาจจะผิดไปจากแบบบ้าง แต่ว่ายังไงนะครับ ถ้าเรื่องงานโครงสร้างเนี่ย ผมเนี่ย จะอยู่กับงานโครงสร้างจนเสร็จโครงสร้างทุกหลังโดยที่ไม่ได้ไปทางไหนเลย เพราะว่า งานโครงสร้างในก่อนที่จะเทคอนกรีตหรืออะไรก็ตามแต่นะ ผมจะอยู่ตลอดเลยนะครับ คือของผมเป็นทีมงานเล็กๆนะผมก็ทำทีเต็มที่ก็ประมาณ สามสี่ หลังเงี้ยนะครับ ในละแวกอุดรธานีนะครับผม คือ งานทุกอย่างนะผมของงานก่อสร้างนะมันจะอาจจะมีผิดพลาดบ้างนะครับ เพราะว่าคนดูคนคนดูครับผมคนดูงานกับคนทำเนี่ย บางที ก็คนทำก็อาจจะลืมบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับ อย่างเช่น พวก งานที่ว่าใส่เหล็กหลังคาเนี่ยอาจจะไม่เหมือนหลังโน้นนะครับผมก็อาจจะไม่เหมือนหลังนี้นะครับ คืออย่างนี้นะครับผมของงานสร้างบ้านของผมเนี่ย ผมจะทำบ้านกับเจ้าของบ้านนะครับผม ก็แต่ละหลังเนี่ย มันต้องมีการพลิกแพลงวิธีการทำแต่ละหลังเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นขั้นตอนและวิธีการทำบางหลังอาจจะไม่เหมือน ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าผลสุดท้ายก็คือ เราต้องเอาให้เสร็จและสมบูรณ์ด้วยดีนะครับ คืออย่างเช่น เรื่องโครงหลังคานะครับ วิธีการทำของผมเนี่ยทรงโมเดิร์นหมาแหงนผมจะมีวิธีทำหลากหลายมากนะครับ คือแล้วแต่ช่างถนัดด้วยแต่ว่าสุดท้ายจบออกมาก็จะเหมือนกัน แต่ที่สำคัญนะครับผมก็คือเรื่องความละเอียดความเรียบร้อยนะครับ งานพวกงานเชื่อมเหล็กอะไรพวกเนี้ยเราจะเช็คทุกจุดคือ recheck ตลอดนะครับผมก่อนที่จะทาสีกันสนิมมันก็จะไล่เช็คได้ตรวจดู แต่บางครั้งนะครับผมก็อาจจะมีขาดขาดบ้างนะครับ คือทางเจ้าของบ้านแน่นอนครับ จะตรวจได้ดีกว่าช่างนะครับ เพราะว่าคนตรวจกับคนทำนะแต่ว่าตรงไหนไม่ดีไม่เต็มก็สามารถบอกคุยกันได้เลย ก็คือบอกได้นะครับ แต่สำหรับนายช่างก็เหมือนกันนะครับผม คือบางทีเจ้าของบ้านบอกอะไรเราก็ฟังแล้วก็เอาไปแก้ไขครับครับแก้ไขนะครับผมไม่ใช่ว่า เถียงอย่างเดียวนะครับ คือบางท่านนะครับผมก็เถียงอย่างเดียวเอาชนะอย่างเดียวนะครับ คืออันนั้นก็ไม่ถูกต้องนะครับ ก็ควรฟังกันด้วยเหตุผล คือบางทีเจ้าของบ้านเองก็ไม่รู้นะครับ คือถ้ารู้เขาก็คงไม่จ้างเราอะนะ ก็จะถามทักท้วงบางทีถามเฉยๆก็มีอารมณ์ก็มีนะครับในช่างบางท่านนะครับ อันนี้พูดถึงบางท่านนะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามแต่สำหรับของผมเองนะครับ ผมบอกช่างของผมทุกคนเลยนะ ถ้าเกิดเจ้าของบ้านพูดเรื่องอะไรว่าเรื่องอะไรเราก็รับฟังแล้วก็ อันไหนแก้ไขได้ก็แก้ไข แก้ไขไม่ได้ก็ว่ากันด้วยเหตุผลนะครับผมนะครับ วันนี้เลยเอาเรื่องพวกนี้มาฝากนะครับเผื่อเป็นประโยชน์เล็กน้อยสำหรับนายช่างมือใหม่นะครับ วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ผมสวัสดีครับ